วันนี้เรามาทำขนมตะโก้สาคูมะพร้าวอ่อนกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามากวนสาคูกันเลยครับแอดจะใช้เป็นน้ำเปล่า แปดร้อยมิลลิลิตร นะครับ เม็ดสาคูเม็ดเล็กสีเขียว หนึ่งร้อย กรัม ให้เราใช้ไฟเบาในการกวนสาคูไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรากวนไปเรื่อยๆจนเม็ดสาคูสุกเลยนะครับ เมื่อเม็ดสาคูของเราสุกแล้ว เม็ดสาคูของเราจะมีความเงาและใสครับ เมื่อเม็ดสาคูของเราสุกได้ที่แล้ว ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม หากเพื่อนๆชอบทานหวานสามารถใส่น้ำตาลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เกลือ หนึ่งช้อนชา เมื่อเราคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้ว ให้เรานำสาคูขึ้นได้เลยนะครับ และพักจนคลายความร้อนเลยครับ เมื่อสาคูของเราหายร้อนแล้ว ให้เราตักสาคูใส่กระทงที่เตรียมไว้ได้เลยนะครับ ตักสาคูใส่แค่ครึ่งเดียวของกระทงนะครับ เมื่อเราตักสาคูใส่กระทงจนหมดแล้ว เราไปทำหน้ากะทิกันต่อเลยครับ ใช้กะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับ ให้เราปรับใช้ไฟเบาในการทำหน้ากะทินะครับ แป้งข้าวเจ้า สองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยนะครับ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยครับ หรือคนจนกะทิแตกมันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ หน้ากะทิของเรานำขึ้นและรอให้คลายความร้อนเลยครับ เมื่อกะทิหายร้อนแล้ว ตักกะทิใส่ที่ตะโก้ได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่หน้ากะทิจนเต็มกระทงแล้ว เรามาแต่งหน้าขนมกันได้เลยครับ แอดจะใช้เป็นทองหยอดครึ่งลูกนะครับ หรือหากเพื่อนๆชอบทานเป็นชนิดอื่น สามารถใส่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ตะโก้สาคูมะพร้าวอ่อนของเรา มีหน้าตาน่าทานมากๆ พร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้รับประทานกันแล้วครับ มาหม่ำๆด้วยกันครับเพื่อนๆ